สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะ นี่ ช่างมาติดไฟให้เราจ้า
ไฟใช้ไม่ได้สักดวง
จริงปะ
เออ
อ่ะเราสั่งมาจากไหนนะ
สั่งในลาซาด้า
ไฟระเบิดหมด มันเป็นสิบสองโวลต์เลย
เจ้า บึงแน่นอนว่าสิบสองก็ได้ยี่สิบสี่ก็ได้นะสัตว์บอกมันดื้อห่าง สั่งมาจะโดน
ใช้ไม่ได้เลย อันใหญ่ก็ใช้ไม่ได้นะ
อันใหญ่ใช้ได้รู้แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร
ใช้ไม่ได้แต่อันเล็กนะ
ก็
สิบดวงอะนะ
อีกยุคอีกที่มีไม่มี
โมครับ
หมอ
มัน
หลอดมันเสีย
เราเป็นสิบสองโวลต์
อืม
มาเลย เอาลูกพี่ลองบิดสตาร์ทหน่อยนะ
สตาร์ท
อ้าวไม่ได้ขึ้นทางนู้นเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ระวังขาด้วยเหยียบเหยียบเหยียบอย่าเหยียบตรงนั้นนะเผื่อมันหมุนนะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมยังไม่ต่อหรอก ให้บิดซื้อๆบิดไปบิดไป
บิดไปเฉยๆบ่
ครับบิด บิดบิด
บิดเลยบ่
ครับบิด
บิดเลย
ไป บิดไปบิดไปแล้ว
มันเฮ็ดได้แล้วบ่มึง
ต่อ
ได้แล้ว เรียนจะใส่สายพาด
เดี๋ยวปิดสวิตช์ก่อน
ไฟสั่งมาสิบดวง ใช้ไม่ได้สักดวงเลย
เดี๋ยว
ตายละ
ดับนี่ป่ะ
ดับนั่นดึงดับ
ได้เปิดลองไฟหน่อย เปิด ทีเดียวปิดเช็คดูว่าไฟตัวไหนติดขาดไหม <laughs> เลยสว่างอันนี้ <laughs> สว่างอันนี้พอจะเปิดไว้สักพักขาด ถ้าเป็นสองเนี่ยเวลาเขาลงให้เราต้องเขาลง
อืม
นิดนิดเดียวไง
อันนี้เราก็ซื้อไปซื้อแค่หลอดมาเปลี่ยนใหม่เหรอ
ใช่วัดกับประเสริฐเนี่ยประเสริฐกว่าถูกกว่า
นั่นแหละครับ ไปซื้อหลอดร้านประเสริฐมา ซื้อมาทั้งชุดเลยก็ได้ถ้าจะเอาเนี่ยถ้าจะเอา แอล อี ดี ก็บอกเขาว่ากลมยี่สิบสี่โวลต์ ไอ้ตัวนั้นจะทนนะ
อืม
ร้อยสี่สิบกว่าบาทร้อยห้าสิบ
ผมเอาตัวนั้นเลย
นั่นแหละ
แต่ว่าไม่ว่ามันสีขาว
สีขาว
ก็ไม่เป็นไร
แต่ถ้าสีแดงดวงดวงละร้อย
แบบไหน
เนี่ยแบบเนี้ย
สีส้มน่ะเหรอ
อ๋อ
ใช่สีส้ม
แต่มันขาดเร็ว
นั่นแหละเวลามันสั่นๆมันชอบขาด
แม่นมอเตอร์ไซค์คือกัน
อืม
มอเตอร์ไซค์ถ้าไอ้ข้างหน้ารวมนี่แป๊บเดียวแค่นั้นเลยขาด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 
นั่นแหละ
มัน ขี่ไปไม่ขาดหรอกแต่ต้องเคาะนะ
มัว
สัมผัสสัมผัส
วิ่งมาเนี่ยเผื่อผมไปโดนอะไรเนี่ยอันนี้ก็รุดด้วยนะ
เนี่ย อ๋อไม่เป็นไร
โอ้ยกูได้คนดูเขาเด้
ทำไมอ่ะ
บักแดงบักเขียนมึงมาดู มาหานี่
เป็นอย่างมากดเข่านะ
ลองไปไปดูก่อนก็ได้ ไฟดับเลยเด้อ ติดเลย ติดเลยติดเลย
ดีไหมเดี๋ยวนะลืมถอดสายพันธุ์ตัวนี้ต้องทำไม
ตัวไหน
นี่สายพันธุ์ตู่ตู่มันใส่ไหม เอาใส่ไหม ไม่
ออกปะล่ะ <laughs> ผมขอว่ากดอีกแล้ว <laughs>
ฟ้าว
มึงจะเถียงกู
นี่เลยไฟไฟชาร์จเราดูนี่เอาเลย
เดี๋ยวนี้เองสายมันอยู่ทางไหนมันก็เสียบจังไหน
เอ่อมีอะไรคะพี่จิ๋ว
ยา
เอาตังค์บ่
ไฟไฟรถเดี๋ยวช็อตเดี๋ยวเดี๋ยวส่งผู้จัดการคอปมาตัด
ยามนี่
ตอนนี้อยู่นนท์เจริญอยู่
ไอตอนนี้อยู่นนท์เจริญอยู่
ไฟสว่างมากเลย อันนี้เขาก็เดินสายไว้ให้หมดแล้วนะคะ แต่ว่า หลอดไฟเราต้องซื้อมาเปลี่ยนเองนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าที่สั่งมานี่ใช้ไม่ได้เลยสักดวงหนึ่ง ช็อตหมดทุกดวงเลยดวงเล็กๆ ใช้ได้แต่ดวงใหญ่สองดวงที่อยู่ข้างหน้านะคะ เสียเงินทิ้งเลยสวทีนี้ นี่เรามีไฟตรงนี้ด้วยนะคะ
ทำเองเลย ทำเอง
หนึ่งหลอดเล็กๆ
ไม่เป็นไร
ไม่ถ้ามีอะไรโทรมาก็ได้เดี๋ยวผมวิ่งมาดูให้
ตัวนี้ตัวนี้คือมันติดอยู่
ขาดเบิดช็อตเบิด
เห็นมันแมปถึงมันก็หาย
ไปสิบสองโวลต์ครับ มันต้องซื้อยี่สิบสี่มาใส่ ถ้าอันนี้จะใส่นี่ก็ถ้า แอล อี ดี มาก็พ่วงจากนี่มาใส่นี่เลยก็ได้เนี่ยใส่ให้เต็มตา
อืม ใช่นี่
นั่นแหละ
พวกจากตัวนี้เนาะ
ครับ อันนู้นก็พ่วงจากฝั่งนู้น
ใช่
ซื้อสปอตไลท์ใช้หน้าผากเจ้าของ
L แอล อี ดี ไอ้พวก แอล อี ดี มันไม่ค่อยกินไฟ
อ๋อ
นั่นแหละ ถ้าสปอตไลท์เหมือนเสียเบียร์เนี่ยโอ้โหกินแรง
เออสายตัดกับตัดคนเนาะ
ตอนไลท์ตัวไหนซื้อมา ตัวหน้าตัวนี้บอก
นี่
โอ้ย
ครับ
สามสี่ดวงซื้อมา
ไปละค่ะ เอฟซี
มันแล้วแต่คนชอบไง
บ๊ายบาย
ไปขับ
โอ้ยเดี๋ยวจะสิเมื่อยตัวมัน